เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2557 ที่ผ่านมา การประปานครหลวงได้เปิดโครงการวิชาชีพช่างประปาเพื่อชุมชนรุ่นที่ 1 ขึ้น ณ อาคารอำนวยการโรงงานผลิตน้ำบางเขนชั้น 2 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการกิจกรรมเพื่อสังคม โดยได้รับเกียรติจากนายธนศักดิ์วัฒนฐานะ ผู้ว่าการการประปานครหลวง ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน
ตั้งแต่ปี 53 เป็นต้นมานะครับ การประปานครหลวงเนี่ยได้มี การที่รับซ่อมท่อหลังมาตรวัดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเกิดจากปัญหาท่อรั่วท่อแตกภายใน และหาช่างซ่อมลำบากนะครับ และส่วนหนึ่งเราต้องการให้ คนที่ไม่มีงานทำในชุมชนนะฮะหรือต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพ หรือต้องการมีรายได้เสริมนะครับให้สามารถมีความรู้ทางด้านช่างประปาไปรับงานในการ ซ่อมท่อได้นะครับโดยอบรมให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
มีตัวแทนจาก 15 ชุมชน จำนวน 33 คนเข้าร่วมอบรม ระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มีนาคม เป็นเวลา 5 วัน
เราก็เริ่มจากนโยบายนะคะที่ท่านผู้บริหารคือท่านผู้ว่าการธนศักดิ์วัฒนฐานะนะคะ ท่านได้มีแนวนโยบายที่อยากให้งานทางด้านกิจกรรมเพื่อสังคมของการประปานครหลวงเหล่านี้นะคะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็เกิดความยั่งยืน สร้างความมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็พนักงานเองของการประปานครหลวงด้วยนะคะ โครงการที่เราจัดทำเนี่ยเราอยากให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะคะแล้วก็มีความต่อเนื่องยั่งยืน
คาดการณ์ว่าจะจัดเดือนละ1รุ่นนะครับ โดยอบรม ชุมชนจากพื้นที่ของปานนครหลวงนะครับ กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการต่อยอดจากบุคคลที่สนใจที่อยากจะเข้าอบรม หรือจากเป็นอบต.อบจ.ต่างๆนะครับที่สนใจจะเข้าอบรมนะครับ นอกพื้นที่แบบปานนครหลวงก็มาอบรมได้ครับ ก็เราก็จะได้มีช่างฝีมือช่างประปานะครับที่มาช่วยเรียกว่าดูแลสังคมต่างๆด้วย
เราการประปารับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเพื่อประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มาผูกเรามาจัดมาชวนเพื่อนพ้องและน้องพี่ มาทำความดีสร้างประโยชน์ที่ชุมชน